เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผม มาเขาเขียนว่าไกด์อัปเดตแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนตู้แล้วนะครับนะ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนตู้เราก็มาอัดกันสักนิดหน่อยนะครับคือก็นะไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วอ่ะ อย่างน้อยก็มาอัดหน่อยแล้วกัน ก็ คือผมยังไม่รู้นะว่าอัปเดตใหม่คืออะไรนะเพราะผมก็ไม่ได้ไปตามอ่านกัน แต่ก็ คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรเยอะหรอกนะเป้าหมายของพวกเราก็มีแค่การ summon นะครับ เอาตัวมาดูนะครับ แค่นั้นแหละ ในตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีมิเรียมนะครับ ทั้งที่เป็น ตัวธรรมดาแล้วก็ตัวที่มีชุดนะครับผม คือเหตุผลที่ผมไม่อัดหลายวันเนี่ยเพราะว่าอีเวนต์มันไม่ค่อยมีอะไรแบบน่าตื่นตาตื่นใจอะครับหรือผม ไม่รู้สินะไม่รู้จะพูดไงอะคืออีเวนต์มัน ไม่มีอะไรแล้วคือ ไอ้ Skybreak เนี่ยคือ เวลผมมันไม่ได้ไงมันไม่ผ่านอยู่แล้วนะ คือหลังจากถัดจากด่าน35เป็นต้นไปอ่ะมันก็จะกลายเป็นด่านที่ เนี่ยเป็นด่านเอาไว้เก็บแบบ ติด top อ่ะ นั่นคือด่านนี้คือเป็น stage สุดท้ายสำหรับคนที่จะใช้อยากได้เพชรนะ ว่าเราก็เข้าไปดูเลยแล้วกัน จัดทีม auto เลยผมขี้เกียจดูละ แต่ว่าจริงๆอ่ะ ด่านนี้ผมว่าการจัดทีมเราควรให้ทีมที่ แข็งแกร่งที่สุดอะเอาไว้ข้างล่างเว้ยเพราะว่าห้อง2อะไม่ยากโคตรเลยยากแบบ ยากมากอะ มันกด reset ไม่ได้ใช่ไหม คือห้องข้างบนน่ะมันไม่ได้ยากเว้ยแต่ห้องข้างล่างอะมันยากแบบ ยากสุดๆอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือจากที่ผมลองเข้าไปตอนแรกอะแม่งยากมาก ยากแบบยากไม่ไหวยากมาก นะเหลือตัวอะไรวะ ตัวที่อัพเวลมาแล้วตัวใหม่ใส่ไปกัน โอเค ตอนนี้กำลังปั้นตัวฮิวนะเพราะว่าชั้นบนเนี่ยไม่มีตัวฮิวนะเห็นไหมสังเกตดีๆมีแต่ตัว sup แล้วก็ตัวโจมตีนะ ชั้นล่างมีฮิว1ตัวผมว่าโอเคพอละ ส่วนหลายคนที่บอกให้อัพ relic นะครับมันอัพไม่ได้นะ การที่คุณจะอัพ relic เนี่ยคุณต้องเอา relic พวกนี้เข้าไปใส่นะครับเนี่ยเห็นไหมเอาย่อยพวกนี้เอาเข้าไปใส่ แล้วก็ใครที่ไม่อยากใช้ relic ม่วงแบบที่มันตีบวก0เนี่ยก็เก็บให้มันเป็นแบบนี้นะเนี่ยตีบวก5เนี่ย นี่เห็นไหมมันจะได้ค่าเนี่ยเลเวล6และเลเวลสูงสุดอ่ะจะเพิ่มเป็น30คือถ้าอยากให้ตัวละครเราเก่งแบบก้าวกระโดดอ่ะก็คืออัพไอ้ relic พวกเนี้ยที่มันเต็ม5อันเนี่ยให้มันแบบเวล30เข้าไปเลยก็คือจะได้เลือด มหาศาลนะแล้วก็เบิร์มันจะบวก stat พื้นฐานด้วยผมก็ ยังไม่น่าทำนะเพราะว่า relic ผมก็ไม่ได้เยอะมาก นี่คือ5เนี่ยก็คือสุดของทุกอันแล้วนะ มาพูดเยอะไปเลย ไม่กดเองด้วยนะครับบอกก่อน แต่ชั้น2นี่ต้องรอดูอีกทีเผื่อต้องได้กดนะครับ เอาเป็นว่าเรามาทัวร์ด่าน35แล้วกันนะแต่ว่าปกคลิปผมจะ ใส่อะไรก็นะนั่นแหละ คือตอนแรกก็จะสุ่มให้ดูแหละแต่ว่าคือตู้จะรีแล้วไงแล้วเพชรเกมนี้มันหาค่อนข้างยากนะเพราะว่า อีเวนต์มันไม่ได้เยอะไงแล้วก็ ด่านปกติคือถ้าคุณเล่นหมดมันก็รีไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ตามนั้นนะ โอเค โอ้ด่านแรกเป็นตัวอีเวนต์คริสต์มาสนะครับตัวนี้จะเป็นตัวฮิลนะ2ตัวนี้เห็นเมาส์ผมปะ <laughs> คือจอมันแบบ จอมันมองไม่เห็นเมาส์อ่ะ อุ้ย ติดใบครับเรียบร้อย turn ผม สรุปคือฝั่งนู้นไม่ได้ตีเลยนะครับ ได้ตี turn แรกแค่นั้นแหละแล้วก็โดนข้ามแล้วก็ตาย เราไปดูห้อง2นะ นี่ห้อง2เป็นเหี้ยอะไรที่ยากมากๆผมบอกตรงว่าไม่โคตรยากนี่ยังตีว่าวยังโอเคแต่ดูเลือดออก โหเลือดออก damage เป็นพันนะ แต่ผมว่า AI เกมนี้เขาทำมาฉลาดนะก็คือให้ตีตัวที่อยู่ข้างๆก่อนคือมันไม่สำคัญเนี่ยเอาตัวกีกาออกก่อนเพราะว่าตัวพวกนี้มันแจก debuff นะครับ เสียงผมจะดังสู้เพลงได้ปะวะ ผมเกลียดตรงที่มันมีฮิว แล้วก็ผมไอจีผมเพิ่งรู้เลยนะคือเราสามารถกดค้างที่ตัวละครเนี่ยแล้วก็ดูเลือดได้นะแต่ว่าเราต้องเป็นคนตีนะเนี่ยเราสามารถกดค้างแล้วมันจะขึ้นแถบเลือดได้ แต่ผมยังไม่กดแล้วกันนะช่างมัน เร็วดิหมอจะตายแล้วอ่ะดูดิหันกลับมาแป๊บเดียวกำลังพูดเลย คือเรียกว่าไงอ่ะ คือไอชุดอะผมยังใส่ชุดม่วงทุกตัวไม่ได้นะและอีกอย่างก็คือ ตอนนี้ยังไม่อยากบวก15นะเพราะว่าผมพยายาม ปั้นตัวให้มันแบบ มี8ตัวที่เลเวลเท่าๆกันนะจะได้ผ่านด่านได้ง่ายๆกลายเป็นว่าตัวหลักตอนนี้ก็คือตัว ไอเนี่ยนะครับตัวน้องชื่อญี่ปุ่นจำชื่อไม่ได้เลย ก็คือเป็นตัวที่ทำให้เราผ่านด่านได้ แต่คือเนี่ยถ้าคุณสังเกตเนี่ยในบอสที่เป็นบอสแบบนี้มันจะมีเนี่ย stack นับเห็นไหมถ้าไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งจะตามจนถึงศูนย์นะคือแม่ง damage โคตรแรงเลยนะเว้ย แรงแบบแรงจริงๆอ่ะเหลืออีก6ตานะ ผ่านเฉย <laughs> ตอนแรกแม่งไม่ผ่านเลย โอเคทุกคนผมผ่านละ โอ้โห คือ HP นี่คือเหลือแค่ครึ่งนึงก็คือตายไป2ตัว ใช้ตาไปทั้งหมด29ตานะเนี่ยแล้วเขาจะเขียนบอกว่าแม็กแต่ละอันมันเต็มเท่าไหร่ เนี่ยอันนี้ก็6 4 4เต็มประมาณ 20,000 เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันแม็ก 3,000 6 7 8 9 10เฮ้ยมันเต็ม ก็เต็มหมื่นนี่หว่าทำไมมันได้ 13,000 วะ ช่างแม่งอ๋อมันมีแบบของอีเวนต์ด้วยแต่ว่าไม่ได้โอเคได้มาอีก100เพชรก็โอเค ก็น่าจะพอสุ่มตู้หน้านะครับ ไปด่านต่อไปเลย น่าจะดูว่าผมสวายถึงด่าน40ได้หรือเปล่านะครับ วันนี้มาไต่หอคอย โอเคครับแพ้ตามนั้นนะครับตานี้ไม่มีอะไรละ <laughs> ผ่านชั้นด่าน35ได้ก็ โอเคเลยครับ โอเค อ๋อแล้วก็ทุกคนน่าจะผ่านมาแล้วนะครับสำหรับ reward มันเต็มแล้วนะสำหรับ ที่เขาใส่มาในอีเวนต์นะครับเหมือนรอบที่แล้วนะที่รอผ่านด่านก็คือเนี่ย น่าจะเป็นการใบ้นะว่าตัวใหม่จะมีต้องใช้อันนี้นะครับไอ้เฟรมแล้วก็ สีม่วงปะ ใช่เป็นน่าจะตัวใหม่น่าจะเป็นสายโจมตี เอ๊ะจะพูดว่าตัวใหม่ไม่ได้ต้องเป็นน้องชุดใหม่นะ เลือกน้อง skin ใหม่แล้วกันเรียกให้มันดูรู้ๆหน่อย โอเคจริงๆก็ปีประมาณนี้แหละนะมันไม่น่ามีอะไรเยอะละสำหรับRise of Eros ในช่วงนี้ครับผมก็ ไม่รู้จะทำคลิปเกมอะไรนะจะทำเกม Survival ก็ ว่าไงไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะไม่ค่อยมีคนกดไลค์ทำ Rise of Eros นี่น่าจะ ดีที่สุดแล้วนะ แต่ก็จะพยายามหาเกมใหม่มาเล่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเบื่อ Rise of Eros นะเพราะว่ามันต้องรอไงเราต้องรออีเวนต์นะถึงจะอัพ ผมก็เป็นคนชอบรออีเวนต์ อ่ะนี่ตัวใหม่2ตัวให้ดูเล่นๆนะครับ เอาตรงๆปะคือตัวที่ผมคิดว่าไม่มีใครน่าเล่นไอตัวพวกนี้แล้วแหละ เนี่ย มิคาสะมิซากิ <laughs> มิคาสะอีกแล้วโอ้โหเอาซะเป็นเอเลนเยเกอร์ ตัวนี้โกงนะตัวนี้ดีแต่ว่า skill คือ มันขนาดผมกดคูณ2มันช้ามากเลยนะช้ามากอันนี้ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นนะ แต่บางคนที่มีตัวน้อยๆก็ต้องเป็นต้องอัพอะเนาะ skill มันทำอะไรได้วะ ลดเกราะ ไอ้ทำให้พลังป้องกันลดลง 25% อันนี้ลดลงครึ่งหนึ่ง อันนี้เพิ่มโล่ให้ตัวเองเป็นสายโจมตีที่ ไว้เจาะเกราะแล้วก็เพิ่มเกราะ สมเหตุสมผลดีโอเคตามนี้แล้วกัน ส่วนวันนี้จะสุ่มไหมเหรอผมคิดว่าไม่น่าสุ่มแล้วนะสุ่ม จะสุ่มเรือ 1,300 อีกนะมันไม่พอสุ่มสำหรับ1รอบด้วยซ้ำอะ แต่มิเลียมนี่กูอยากได้มากเลยว่ะคือมันเป็นตัวที่ ทำให้ติดสถานะเลือดออกแบบ double ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไอเนี้ยผมอยากให้ผู้พัฒนาเกมอะทำไอ้อันเนี้ยมันเด้งไปของถัดไปได้เหมือนของ Genshin Impact นะก็คือ ไอ้การันตีอะจะเด้งไปของอันถัดไปได้คือจะ stack ตู้หน้าได้อะ แต่หน้าก็ว่านะมันเป็นเกมแบบนี้นะ เกมกาชานะ ต้องเข้าใจเขานะ เดี๋ยวใช้ตังค์หน่อยแล้วกัน Victory นี่เกียร์ผมก็ไปพยายามหานะ แต่ว่าของม่วงก็ เซตคีมันหายากค่อนข้างยาก เนี่ยมันเป็นชิ้นนะมันไม่ได้เป็นเซต คืออันนี้เป็นเซตผมก็อัพไปหมดแล้วนะ ที่เป็นขั้น4นะ เน้นย้ำว่าขั้น4นะ ขั้น3ก็ใช้อยู่นะ ใช้บางอันนะอันที่จำเป็น จริงผมว่าขั้น2ขั้น1เนี่ยจะย่อยทิ้งแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เลย แต่นี่อัพเต็มไว้นะ stat มันค่อนข้างดีนะ แต่ก็กากเหมือนเดิม เนี่ยสำหรับคนที่ถามว่ามันต่างกันยังไงครับสำหรับ สี tier 4สีฟ้ากับ tier 3สีม่วงนะ tier 4สีฟ้าเนี่ย ดูมาดูถุงมืออะไรกันถุงไม่ได้ดูเสื้อมันปะ tier 3ที่ผมอัพเต็มนะ ให้ดูตรงนี้นะให้ดูตรงนี้ตรงนี้มันไม่เกี่ยวนะแล้วแต่อันนะ tier 3สีม่วงนะครับเวล15ได้เลือด252ป้องกัน168แต่ถ้าเป็น tier 4สีฟ้าที่อัพเต็มนะครับมันจะกลายเป็น299 200ซึ่งบวกขึ้นมาเยอะ เลือดเนี่ยบวกมาเยอะแต่ป้องกันเนี่ยบวกขึ้นมาเยอะ ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงเลือกใช้ tier 4สีฟ้าแทนที่จะใช้ tier 3สีม่วงนะ คือของในเกมตอนนี้มันมีคนที่ได้ไอเทมทองแล้วนะครับที่ผมไปเห็นเขารีวิวนะคือไอเทมทองมาจากไหนนี่ผมอยากรู้ ประเด็นคือผมก็ไม่มี <laughs> ไอเทมทองผมไม่รู้ว่ามาจากไหน อาจจะต้องเติมจากหน้าเว็บเขาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ โอเคครับทุกคนมันไม่น่ามีอะไร คือ ข่าวแล้วเขาแจ้งเขาจะแจ้งในนี้นะ นี่เขาก็จะแจ้งว่าอัปเดตมันเป็นอะไรนะหรือว่ามีอัปเดตตอนไหนเขาจะบอกในนี้อยู่แล้วนะ ซึ่งก็ตามนั้นนะ เนี่ยอัปเดตพรุ่งนี้นะครับอัปเดตตอน TUC +8 ก็เวลาบ้านเรานี่แหละ10 โมงวันอังคารนะแล้วก็ใช้เวลาอัปเดตประมาณ40 นาทีนะ ก็เซิร์ฟเวอร์นี้อาจจะ ปิดถึง10 โมงเลยทีเดียวนะครับใช้เวลา3 ชั่วโมงนะ เนี่ยตัวใหม่ก็คือ เดี๋ยวไม่ใช่นี่มันตู้นี่หว่า เดี๋ยวอ่านก่อน น่าจะเป็นอันนี้จะเป็น Goddess Speed Awake ต้องเป็นตัวใหม่แหละแต่นี่เป็น เรียกไงด่านอีเวนต์ใหม่นะครับ เดี๋ยวก็มาอ่านตามนี้ได้นะผม <laughs> มานั่งอ่านตรงนี้เหมือนกันนะตอนจะดูอันไหน แต่คือมันเป็นภาษาอังกฤษหมดไงใครที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกก็อาจจะยากนิดนึงนะNormal Summon นะครับก็จะ เปลี่ยนเหรอ ไม่ใช่สิ อ๋อปรับSSR ลงเหรอนี่มันปรับ SSR ลงนี่มันแย่อยู่นะ อ๋อเขาบอกว่ามันจะ reset ไอ้นี่ปะไอ้การันตีอ่ะการ summon เขา cooldown เขา down ยูบีม move into the new normal summon pool ว่ามันจะเปลี่ยนตู้ normal summon อย่างนั้นเหรอเคนี่ผมก็อ่านไปพร้อมทุกคนเลยนะเนี่ย limit new limited persona นะครับ Midnight Moon Misaki อ๋อ แล้วก็มี West อะไรเนี่ย West Paton West Perton Catilla นะครับ แล้วก็มีตัวสีม่วงมาใหม่นะครับ เป็น The Pale Angel Wardog มันไม่มีชื่อตัวละครต่อท้าย แสดงว่าตัวใหม่เนี่ยอาจจะชื่อ Wardog แต่ชื่อมันน่าเกลียดไปปะ <laughs> ไม่หรือผมคิดไปเองวะ Added ก็ไม่ใช่ New Person ก็ถูกแล้วนี่หว่า New Persona add to the normal summon เขาจะเปลี่ยนตัว normal summon แล้วก็Limited New Year นะครับ ผมไม่สามารถมีรูปประกอบอะไรใดๆได้นะ เพราะว่าผมก็ยังมองไม่เห็นที่อะไรเหมือนกัน เดี๋ยวผมลองหาในเว็บนึงนะ โอ้โห กูหาตอนนี้แหละ ผมหาให้ตอนนี้เลยคืออัดปุ๊บหาปั๊บ ไม่หาอะไรมาก่อนด้วยนะ มันชื่ออะไรนะ ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะ Midnight Moon Midnight Moon เขาจะมี trailer อะไรมาหรือยังวะ นี่ทุกคนผมเจอละ เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูแป๊บนึงแป๊บนึง เนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ บนอันนึง ชิแล้วก็ นี่มา เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวเอาให้ดู โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับผม เป็น trailer บทตัวอย่างของที่ผมไปนั่งหามาเมื่อกี้ครับสำหรับ น้อง Midnight Moon แล้วก็น้อง คาจิล่านะครับผม มาเรามาเปิดกันเลย ไม่รู้ว่าเสียงจะดังหรือเปล่านะ นี่ดีนี่ โอ้ เป็นไง เดี๋ยวขยับนิดหน่อย โอ้ อันนี้น่าจะเป็นคาดิล่านะครับ ดูจากปากนะ เสียงดังไหมปะวะ <laughs> ผมไม่รู้เสียงมันดังมาหรือเปล่านะ ผมเองก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน คือหูฟังผมมันปรับเสียงข้างนอกได้ไง เดี๋ยวผมลดสักนิด อ่ะ มานี้ได้ โอเค เสียงดังไปก็ขออภัยนะ เพราะว่าผมไปนั่งฟังตัวเองเมื่อกี้ก็ โอ้โห เพลงผมเปิดเสียงดังไป เสียงเกม โห เดินแคชวอล์ก ผมชอบตาคาดิล่านะ คาดิล่า เอาละอ่านไม่ทัน อ่ะ เมื่อกี้แหละนะครับ ทุกคนไปดูในอัปเดตจะเห็นนะครับ อ่ะ แล้วก็มีโค้ดใหม่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นของ Official เขาปล่อยมาให้นะ น่าจะใช่นะ เนี่ย โอ้ใช้ดาบ โอ้โหอลิล่าใช้แส้โอ้ยเฮ้ยเป็นเอฟเฟกต์ซากุระด้วยโหเท่จ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคาติล่าใช้แส้ครับทุกคน โหโคตรเท่อะ โอเคนี่น่าจะเป็น อัปเดตใหม่ของรอบนี้นะครับ เนี่ย New Year โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์ใหม่อ่ะเดี๋ยวพับเก็บก่อน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับนี่ก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับอัปเดตใหม่ของ Rise of Eros นะครับ ก็ เรียกว่าไง น่าจะเป็น สำหรับครั้งหน้าไปเลยนะ เนี่ยคือแบบ คือตอนนี้ผมมาลดเสียงเกมลงนะเว้ย แต่คือตอนนี้หูฟังผมเองก็ไม่ได้ยินเสียงเกมเหมือนกัน งงไหม คือตอนผมไปฟังอ่ะเสียงเกมมันดังมากเว้ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมอัดซ้ำไม่ได้นะสำหรับด่านที่ผ่านไปแล้วนะ จริงจะนั่งเล่นใหม่ก็ได้นะ แต่ว่าขี้เกียจนะ ก็ตามนี้แล้วกัน ครับใครที่เข้ามารับชมคลิปใหม่ก็อย่าลืมนะผมช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่ผ่านเข้ามาก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่องของเรานะครับผม นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่มีแล้วละสวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็ขอไปในช่วงแรกนะครับที่ห่างหายไปนานนะ แล้วก็เสียงเพลงมันจะอาจจะดังกว่าเสียงผมไป ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ เราได้เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับ trailer ตัวอย่างของ2ชุดใหม่ของน้อง2ตัวนะครับ ผมว่าคาติล่านี่ skill น่าจะโกง โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ไปละ บ๊ายบาย part นี้ไม่มีปิดคลิปแบบเท่ๆ แต่ก็พูดปิดไปเมื่อกี้ ไปละ บ๊ายบาย